สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม เช้านี้ก็มาบินงานเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้อาจจะห่างหายในช่อง YouTube นะครับ คือผมถ่าย ไม่ <laughs> มีเวลาถ่ายนะครับ ก็ มาทักทายเพื่อนๆยามเช้านะครับวันนี้ เป็นงานฮอร์โมนนะครับบวกแมลงนะครับ ข้าวกข.79นะครับ อายุ4 เดือน นิดนะครับ ก็79มันจะหนักหน่อยนะครับ แต่ราคาดีนะครับ ตอนนี้ก็ โดรนก็ไปสุดแปลงนู้นนะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงของ ลุงบุญนะครับนาของปอนะครับที่เขาเรียกกัน ครับ น้ำยังไม่มาเลยเพื่อนๆเอ้ย ดูคลองดิครับ นี่จอดหลังฝายเลยนะครับ น้ำยังไม่มาเลยครับปีนี้น้ำมาช้ามากฝนค่อนข้างที่จะแล้งนะครับ ก็เป็นปรากฏการณ์นี่แหละเอลนิโญนะครับ เนี่ย แปลงนี้ก็ ดีนะที่มีบาดาลนะครับมีน้ำบาดาลสูบใส่ก็ข้าวมันก็ เราจะดูสวยกว่าเพื่อนหน่อยนะครับแปลงข้างๆเขาไม่มีบาดาลนะครับนู่นแปลงนู้นหญ้าเต็มเลยนะครับ ของน้าจางนะครับแปลงนู้นขับขึ้นไปนะครับ แปลงไหนมีน้ำบาดาลก็พอดูได้หน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ถอยหลังมาแล้วครับ บินอยู่ วันนี้ผมเอาน้ำลงก็5 ลิตรเหมือนเดิมนะครับแต่ร่องอาจจะกว้างหน่อยนะครับ ฉีดฮอร์โมนผมฉีดอยู่ที่ 4.6 ถึง 4.7 นะครับ นะ ความสูงวันนี้บินอยู่ 2.5 นะครับ 2.4 ถึง 2.5 นะครับประมาณนี้นะครับ นะความสูงมันจะวิ่ง 2.6 2.5 2.4 แล้วแต่ระดับข้าวนะครับ ข้าวมันไม่เสมอกันมันก็จะดันขึ้นดันลงของมันเป็นปกตินะครับ ละอองสวยๆนะฮะ วันนี้ลมแต่เช้าเลยนะครับลมโชยๆนะครับ ละอองก็ถือว่าลงใช้ได้อยู่นะครับ ถึงหัวงานแล้วก็ยกหน่อยนะครับ ข้าวเริ่มแต่งตัวแล้วนะครับเริ่มจะท้อง ถึงหมดนะครับ นี่นะฮะ เวลาหมดพอดี เดี๋ยวผมเอาโดรนลงตรงนี้นะครับเพราะว่าต้องบังคับด้วยถ่ายด้วยนะครับ นี่ เติมน้ำกันครับ เอาขึ้น12นะครับ ระยะ300กว่าเมตร เกือบ400เมตรนะครับไปกับ12ลิตรพอดีนะครับ แล้วก็ใส่12นะครับเพื่ออะไรเพื่อประหยัดแบตนะครับ แต่แบตก้อนนี้ผมเป็น แบตก้อนใหม่นะครับยังไม่ได้รีวิวนะ เป็นแบต20,000นะฮะ20,000มิลลิแอมนะครับเป็นแบต 6S 2ก้อนนะครับ ก็ความจุอยู่ที่ 22,000 มิลลิแอมนะครับ ก็ก้อนนี้ก็บิน2เที่ยวได้สบายเลยนะครับ ใส่12ลิตร10ลิตรบิน2เที่ยวขึ้นได้สบายนะครับแต่เขาจะ ชาร์จนานหน่อยนะครับใช้แอมป์ในการชาร์จเยอะหน่อยนะครับ ก็ถือว่าซื้อก้อนเดียวเหมือนได้2ก้อนนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับเพิ่งได้ใช้เป็นก้อนแรกอาจจะมีซื้อเพิ่มนะครับ ซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าซื้อทีเดียวก็ไม่ไหวนะเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวโดรนขึ้นครับเข้างาน แล้ว เหมือนจะแบกหนักหน่อยนะครับเมื่อกี้นี้ผมเติมเตลิดไป <laughs> เดี๋ยวผมปิดเรดาร์นะครับให้โดรนเขาอยู่เรดาร์พื้นให้โดรนเขาอยู่นิ่งๆก่อนนะครับ พอเขาออกตัวผมก็กดเปิดเรดาร์นะครับ ให้เครื่องมันลงเห็นไหม มันจะโชยลงของมันเองนะครับถ้าเป็น ช่วงรับรวงนะครับต้องเน้นนะครับถ้าเราไปบินแช่นานเดี๋ยวข้าวล้มนะครับ ตัวเปิดปิดเรดาร์นี่ครับผมตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่ม D นะครับนี่ปุ่มนี้ปุ่มนี้นะฮะนี่ปุ่ม D เปิดปิดเรดาร์นะครับ ตั้งได้นะครับเพื่อนๆลองเข้าไปตั้งดูนะครับ ไม่ต้องไปตั้งจิ้มหน้าจออย่างนี้นะฮะเราแค่เปิด กดปิด ฝั่งนี้ได้เลยนะครับ เรดาร์พื้นนะครับ เพราะว่า ตระกูล เคพัทเคบวกนะฮะ กล่อง control เขาจะไป หยุดตรงงานแล้วก็ ลดระดับลงนะครับลดระดับเพื่อได้ระดับที่เราตั้งเรดาร์พื้นไว้แล้วเขาค่อยเริ่มงานนะครับแต่ถ้าเราปิดเรดาร์ปุ๊บบินไปถึงจุดครับเขาจะเริ่มงานเลยแล้วเราค่อยกด เปิดเรดาร์ให้เขาลง โรยตัวลงมาเอานะครับข้าวจะได้ไม่ล้มนะครับ ตอนนี้ก็ไป360แหละ นะครับ360เมตรนะครับ กล้องก็ยัง ถือว่าชัดใช้ได้อยู่นะครับกล้องตัวนี้จะไม่ปรับสีนะครับเพราะว่ามันเป็นเลนส์ที่ผมสั่งแยกมานะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นต้นไม้นะครับ น้ำหมดไปประมาณ 5.8 ลิตรนะครับ โฟวาลผมปรับอยู่ที่ 3.7 ถึง 3.8 เห็นไหมจะวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ ความสูงก็อยู่ระดับ 2.6 นะครับ ความเร็ว 4.5 แปลงโล่งๆนะครับมีต้นไม้ต้นเดียว โอ้นะครับไกลๆ เปอร์เซ็นต์ยาเปอร์เซ็นต์ผมเปิดอยู่ที่54นะครับเนี่ย54นะครับแล้วแต่ปั๊มเพื่อนๆนะครับแรงดันปั๊มแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ มา บางคนใช้ปั๊มใหญ่8ลิตร นะใครเอาน้ำลงเยอะๆก็ ใช้8ลิตรนะครับ8ลิตร2ตัวก็ได้นะครับ ช่ำๆไปเลยนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับส่วนผมก็คือค่ามาตรฐานดีกว่า ลง5ลิตร4ลิตร5ลิตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูละอองเข้ามานะฮะ ม้วนเป็นม่านลงสวยนะฮะ ยังทำงานได้ดีนะครับ ถึงแม้จะเป็นลำมือสองมานะครับแต่ผมก็ดูแลเขาตลอดนะครับ มาถึงของงานยกหน่อยนะฮะ นี่นะครับ หมดน้ำไป11 12พอดีนะครับเห็นไหมไปกลับมาพอดีตัดเลยนะครับไม่ให้ต้องให้เขาไปไกลนะครับ เราดึงเครื่องกลับนะครับ นะประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันอีกแปลงครับ ลมแรงแต่เช้าเลยวันนี้